สำหรับในเรื่องของ การทำเกษตรอินทรีย์เนาะของบ้านเฮาเนี่ย ก็จะโชคดีน้อยเพราะว่าพื้นที่บ้านเฮาเป็นพื้นที่ปิด คือว่ามันมีเขาโอบล้อม แล้วก็พื้นที่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นที่ราบลุ่มมีภูเขาล้อมรอบเนี่ยนะมันก็เป็นพื้นที่ปิดสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งเขาจะต้องมีแนวกันชนมีน้ำของตัวเองมี พื้นที่ที่เหมาะสมในการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของวิสาหกิจชุมชนข้าวกล้องอินทรีย์บ้านนาไพเนี่ยตั้งอยู่ที่ บ้านนาไพหมู่13อำเภอลองจังหวัดแพร่ ก็ เป็นส่วนที่ได้ส่วนความดีตัดนี้มา มันเกิดจะยากฮือเฮาเนี่ยได้เข้าตีมีความนุ่มความหอม แล้วก็ ด้วยความที่อากาศที่มันเย็นเนาะภาคเหนือนี่จะเป็นอากาศที่เย็นตอนหน้าหนาวนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมาะมากสำหรับการปลูกในช่วงฤดูนี้เพราะว่าเฮาปลูกแค่ปีละหนึ่งครั้งต่ออันสำหรับ บ้านเฮาตีเฮาทำอยู่เนาะบ่ใจนาปลังบ่ใจนานี่เพราะนั่นข้าวเนี่ยจะได้เฉพาะช่วงหน้าหนาว ซึ่งทำให้ผลผลิตของเฮาเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็มีความหอมสีเข้ม ความอร่อยนุ่มอันเนี้ยคือจุดเด่นนะคะมือเฮาแตกต่างจากที่อื่นที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะปลูกข้าวหลายเตื้อคือว่าปีหนึ่งเขาปลูก2เตื้อ3เตื้อหรือว่า ซึ่งเวลาปลูกบ่ใจฤดูหนาวอากาศเย็นๆเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันจะมีจุดอ่อนคือว่ามันจะทำให้ข้าวมันสีด่างสีมันจะ เหมือนแบบลายๆใช่ไหมคะสีจะบ่เข้มเม็ดสีมันก็จะได้บ่เต็มที่แต่ถ้าเราปลูกปีละครั้งเดียวซึ่งเขาปลูกในช่วงหน้าหนาวซึ่งเขาออกมาพอดีเนี่ยของเขาเนี่ยข้าวสีจะเข้มเลยและประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในเมล็ดข้าวตัวนั้นเลยเม็ดสีนี่ได้เต็มที่เลย นี่คือจุดแตกต่างของเขาจากที่อื่น